พาไปดูวัวนะครับ บรรยากาศยามเย็น นี่ต้นอะโวคาโดนะครับเนี่ยอะโวคาโด นี่กระต๊อบ
บ๊ายบาย
ต๊อบสวนเด็กน้อย มีไก่มีหมูนี่หมูธรรมชาติเลี้ยงแบบธรรมชาติ มาดูนะครับ หมูธรรมชาติ อันนี้วิถีชาวบ้านวิถีชาวบ้านนะครับนี่ยาเส้น วิถีชาวบ้านยาเส้นนะนู่นยาเส้นนะ ฉุนมากครับ เป็นไง มีไก่มีหมู เลี้ยงไก่เลี้ยงหมูอยู่ในนี้นะครับดู วิถีชาวบ้านวิถีชาวบ้าน ดูวัวกันวัวไทยแท้ ไม่มีผสม วัวไทย นี่นะตัวผู้โหดำเยี่ยมเลยนะ นี่ครับ นี่นะครับนี่ วัวไทยแท้โอ้ตัวดำ พ่อพันธุ์ มาดู นี่ฉลาดไม่ฉลาดดูฟางอยู่ข้างบนนะครับดึงหมดแล้วครับกินหมดแล้ว ตัวแม่ตัวใหญ่ อ๋อ นี่ลูกมัน นี่ตัวใหญ่ อ๋อ นี่ แม่ขาวในตัวใหญ่นะ นี่ ทำดุทำดุ ทำดุนะทำดุนะเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยว นะเดี๋ยว ว้าวตัวผู้ดำเมี่ยมเลย ยอด โอ้ เล่นด้วยไม่ได้นะตัวเนี้ย ไม่มีอะไรให้กิน นั่นนั่นนั่น ดูดึงกินอย่างเดียวนะ ก่อไฟให้ไล่แมลง แมลงเยอะมากครับ แมลงเยอะ แมลงเยอะ โอ้ย อ๋อ ไม่จับ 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 ดู วิถีชาวบ้าน วิถีบ้านๆ ดูไก่ โอ้ นี่มันเหมือนจะมีปัญหาอะไรสักอย่าง เห็นแล้ว ไง ไง เอ้ย ไง เอ้ย ผู้ ตัวผู้นะ ตัวผู้นะครับ ตัวผู้ ตัวผู้ ผู้ วิว วิวหลักล้าน เอาละ ได้แล้ว ได้ฟาง หนีแล้ว เอา หนี